สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำ เครื่องมือวัดทักษะชีวิตและอาชีพสำหรับนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาตอนปลายหรือม.ปลายของเรานะครับ ทั้งในรูปแบบที่เป็นของ ผู้ที่เข้ามาตรวจสอบได้ก็คือมีคุณครูแล้วก็ผู้อำนวยการ นะครับ ระบบนี้สร้างมาให้นักเรียนนะครับ เป็น guideline วัดทักษะอาชีพชีวิตอย่างไรก็คือ เว็บไซต์นี้ชื่อว่า Life of Career Skill นะครับ อันดับแรกเราไปที่สำหรับนักเรียนเลยนะครับ คลิกเข้ามา พอเข้ามาหน้าตาของเว็บไซต์เจ้าตัว ชื่อผมขอเรียกสั้นๆว่าเป็น LCS นะครับ อันดับแรกก็คือจะให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อเป็น ข้อมูลในการเข้าใช้ระบบนี้นะครับ แต่อันดับแรกถ้าเรายังไม่เคยมีข้อมูลเลยให้เราสมัครสมาชิกสำหรับนักเรียนนี้ก่อนนะครับ ในขั้นตอนนี้เรามีการ demo อยู่แค่ 4 โรงเรียนนะครับ 4 โรงเรียน ซึ่งอนาคตอาจจะมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ คำนำหน้าชื่อก็สามารถใส่ชื่อได้ปกติเลย นายนางนางสาวนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับ ผมขอใช้เป็นภาษาไทย ใช้อีเมลรหัสนักศึกษา ผมขออนุญาตเป็น 1234 เบอร์โทรศัพท์โรงเรียนนะครับ ตอนนี้มีให้เลือกอยู่แค่ 4 โรงเรียน ผมขอเลือกโรงเรียนเดิมแล้วกัน ชัยภูมิภักดีชุมพลนะครับ ระดับชั้น เป็นม.6/1 นะครับ ชื่อรหัสผ่าน จริงๆชื่อผู้ใช้เนี่ยแนะนำว่าให้เป็นเลข 13 หลักเท่านั้น แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ เพราะว่าจะเป็นง่ายต่อการจัดการของผู้ดูแลระบบ สมมุติว่ากรณีที่ลืม password ลืมรหัส ก็จะสามารถแจ้งผู้ดูแลระบบให้สามารถ reset รหัสผ่านได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็น demo แล้วกันนะครับ สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ นะครับ กระบวนการนี้คือการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วให้เรามาเข้าสู่ระบบ นะครับ พอเราเข้าสู่ระบบมาเราจะเจออะไรบ้างนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเจอเขาเรียกว่าเป็น ผมเขาเรียกว่าเป็น dashboard เป็นเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่มันจะสามารถรายงานได้หลากหลายรูปแบบ นะครับ สมมุติอันเนี้ยเราเป็นนักเรียนนะครับ ก็จะสามารถบอกว่านี่คือเป็น status เป็นนักเรียนชื่ออะไรนะครับ แล้วก็หน้าแรกเราทำอะไรได้บ้าง ก็จะมีการยินดีต้อนรับ ก็จะเป็นข้อมูลของเราเองที่เรา มีเลขบัตรประชาชนอะไร มี เลขบัตรประชาชนก็มาจาก username ใช่ไหมครับ แล้วก็มีโรงเรียนอะไรระดับชั้นที่เรา ศึกษาอยู่ อีเมล เบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัว เราสามารถไปที่ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะหรือว่ามากดเมนูทางด้านซ้ายที่เป็นข้อมูลส่วนตัวได้เหมือนกัน ในเจ้าตัวหน้านี้ก็คือเป็นการจัดการข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนเองนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ดูข้อมูลว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรเลขบัตรประจำตัวเลขรหัสประจำตัวชั้น โรงเรียนอะไร ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรพวกนี้เราสามารถมาใส่ทีหลังได้ นะครับ ถ้าข้อมูลผิดเราสามารถที่เข้ามาแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้ เบอร์โทรศัพท์ Facebook ID Instagram TikTok ได้นะครับ แล้วก็บันทึก สามารถเพิ่มรูปภาพได้นะครับ สามารถเพิ่มรูปภาพได้ ก็สามารถเพิ่มรูปภาพแล้วยืนยันได้ แก้ไขรหัสผ่านได้ กรณีว่า เราไม่อยากได้รหัส ผ่านที่เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ เพราะว่ากรณีบางทีเราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่หรืออะไรเงี้ย เราสามารถที่จะมาเปลี่ยนภาพตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ขอแนะนำว่าแป้นพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษขอให้เราดูดีๆระวังดีๆนะครับ บางทีเปลี่ยนไปแล้วท่านอาจจะเข้ารหัสไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการแก้ไขโรงเรียนนะครับ แก้ไขโรงเรียน แก้ไขโรงเรียนก็คือท่านสามารถในกรณีท่านเปลี่ยนโรงเรียนท่านก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนโรงเรียนได้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้แก้ไขในส่วนของ ประวัติส่วนตัว นะครับ ทีนี้เมนูด้านซ้ายที่สำคัญของเราก็คือเป็นเมนูที่ชื่อว่าแบบวัดทักษะ นะครับ ผมขออธิบายแบบนี้ก่อนแล้วกันว่าจะมีแบบวัดทักษะและผลการวัดทักษะ นักเรียนทุกท่านสามารถที่จะทำแบบวัดทักษะได้หลายครั้งนะครับ แล้วก็มาดูผลวัดทักษะของเราได้เลย นะครับ พอเราเริ่มทำแบบวัดทักษะก่อน ก็จะมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เราได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนั้น ขึ้นมาโผล่ตรงนี้ ถ้ามันผิดให้เรากลับไปแก้ไขให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็เริ่มทำแบบประเมินวัดประสิทธิภาพได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ส่วน ส่วนละ 5 ข้อ ทั้งหมด 25 ข้อนะครับ เราลองใส่ข้อมูลเป็นแบบเป็นตัวอย่างไปก่อน แล้วกดถัดไปนะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 นะครับ หน้าที่ 3 ก็จะเป็นข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 15 ส่วนที่ 4 ก็จะเป็นข้อที่ 16 ถึงข้อที่ 20 หน้าสุดท้ายส่วนที่ 5 ก็คือข้อ 21 ถึงข้อ 25 นะครับ กรณีส่งแบบประเมินแบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up ถามว่าท่านตอบแบบสำรวจสำเร็จแล้วนะครับ กดโอเค ก็จะมีเป็นแบบวัดทักษะอาชีพชีวิตและอาชีพนะครับ ก็จะมีบอกว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะครับ ก็คือ คุณเป็นคนที่มีทักษะชีวิตและอาชีพอยู่ในระดับปานกลางนะครับ ตัวชี้วัด 5 ระดับคุณรวมทั้งหมด 60 คะแนนนะครับ แล้วก็จะมีการอธิบายบอกว่าถ้ามากกว่า 80 หมายถึงมีชีวิต มีทักษะชีวิตอาชีพที่ดีอะไรเงี้ยลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็จะมีกราฟออกมาเป็นกราฟแท่งในแต่ละด้านทั้งหมด 5 ด้านว่าท่าน เก่งในด้านใด ท่านเหมาะสมในด้านใด แล้วก็มีในรูปแบบของวงกลมว่า ถ้ามาเปรียบเทียบในเชิงของวงกลมแบบนี้ท่านจะอยู่ในส่วนของทักษะใดมากที่สุด นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอท่าน พอจบอย่างนี้แล้วทำยังไงอีกนะครับ ท่านสามารถที่จะกดไปที่คำว่าแบบวัดทักษะ และก็สามารถทำแบบวัดได้อีกนะครับ ในกรณีที่อยากดู คำตอบในครั้งที่แล้วก็ดูที่ผลการวัดทักษะนะครับ ก็จะมีชื่อของท่านขึ้นมานะครับ มีชื่อนามสกุลโรงเรียน ระดับชั้นนะครับ อันนี้อาจจะผิดนะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับ รายละเอียดเป็นแบบใดก็สามารถที่จะดูได้เป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมดก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วท่านก็สามารถออกจากระบบได้เลย นะครับ ขอบคุณครับ